สั้น FC เรื่อง เพื่อนขี้อิจฉา แช่งเพื่อนให้เป็นโควิด เฮ้ย น่าสงสารจัง ตามไปดูกันเลยจ้า เฮ้ย เมื่อไหร่ประเทศเรา จะหมดจากโควิดสักทีนะเนี่ย และนี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ใช่ ไปซื้อของมา โอ้ยน่าเบื่อมากเลยอะอยากให้โควิดมันหายไป ตอนนี้ฉันเป็นแม่ค้า ขายของก็ไม่ค่อยดี ทำยังไงดีนะ หรือว่าฉันจะไปขายของออนไลน์ดีนะ ไม่ต้องมาเสี่ยงเป็นโควิดด้วย นั่นน่ะสิ ขายล็อตนี้ให้หมด ฉันก็ไปแล้ว ไม่อยู่ดีกว่า จะว่าไป ขายของที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีสักเท่าไหร่ ก็เพราะยายเจนน่ะสิ อยู่ข้างๆทำให้ร้านฉันมัวหมองและขายของไม่ดี ถ้ามันติดโควิด และหายไปสัก14 วันก็คงจะดีสินะ ช่างมันเถอะ แค่คำพูดของฉัน มันก็คงไม่มีอะไร โอ้โห ขยันอะไรกันเบอร์นี้ มากันแต่เช้าแต่มืดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่อะไร คนท้อง โอ๊ย ท้องแล้วทำไมไม่อยู่บ้าน นี่เธอ ท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ ออกมาทำไมเนี่ย ก็รู้นะ ว่าโควิดระบาด ยังจะออกมาเพ่นพ่านอีก เดี๋ยวก็ติดโควิดตายทั้งแม่ทั้งลูกหรอก กลับบ้านไปได้แล้ว อยากกินอะไร เธอก็สั่งเอาสิ ฟู้ดแก๊ป อะไร แพนด้า เออ ฟู้ดเออฉันก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> เรียกไปอย่างนั้นแหละ กลับบ้านไปซะเฮ้ยอยากตายกันมากหรือไงก็ไม่รู้ ถ้าไม่เพราะความจน ฉันก็ไม่ออกมาขายของหรอก ใช่ไหมจ๊ะ พี่เพน ดูสิ เนื้อเขียวเชียขายไม่กี่วันแล้วพี่ เฮ้ย ดูสิแม่ค้าลำบากกันเป็นแถวๆเลย นี่ยายเจนทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัยฮะ ไม่กลัวติดโควิดตายเหรอ เธอไม่กลัว แต่คนอื่นเขากลัวเข้าใจไหม เฮ้ย สวยแต่ไม่มีสมอง อย่าลืมล่ะ ใส่ด้วย ไม่อย่างนั้น ฉันจะแช่งเธอเช้าเย็นให้ติดโควิดตายไปเลย เฮ้ย นี่อะไรอีกอะซื้ออะไรจ้าแม่หนู ฮะ ไม่เรียนเหรอ มาซื้อของเนี่ย เอาอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่เอาแล้วก็ไปยืนไกลๆ คนเขาจะซื้อของหน้าร้าน เขาก็ซื้อไม่ได้ ไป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 หายใจทิ้งที่อื่นไป ตรงนี้ฉันขอพื้นที่ส่วนตัว
เออเหอป้าแกเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย แค่ยืน ยืนจะซื้อของ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย มาเป็นชุดเชียว เอาร้านนี้ก็ได้ เฮ้ย
ดูสิเนี่ย สต็อกเยลลี่แตงโมมาบานเลย เฮ้ย ขายไม่ออกเลยเนี่ย ทำยังไงดี ลดก็แล้ว แลกก็แล้ว แจกก็แล้ว แถมก็แล้ว ไม่มีคนสนใจจะกินบ้างเลยเหรอ ว่าไง
แบม มีหน้ากากอนามัย แบ่งฉันสักอันหรือเปล่า พอดีว่าร้านไม่ให้ฉันเข้าน่ะ ร้านสะดวกซื้อน่ะ
มี อันละ10 บาท จ่ายมาด้วย เพราะว่าฉันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
โอเค อันละ10 บาทก็ได้ เดี๋ยวฉันก็ขายของได้แล้ว เพราะว่าฉันขายดีมาก รอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ
พูดแล้วขึ้นเลย บังอาจพูดทับฉันเหรอ ว่าขายดีกว่าฉัน ใช่ละสิ ฉันไม่สวยเหมือนเธอ แต่อย่างว่าแหละนะ คนยิ่งซื้อเยอะ เธอก็จะติดโควิดเยอะไปด้วย เฮ้ย ช่วยไม่ได้ จะกินอะไรเหรอ แนน เลือกได้เลยนะ พี่จะสั่งให้ เอาอะไร
อยากกินเยลลี่แตงโมจังเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่เอา มันไม่อิ่ม ถ้าอยากกินขนมแล้วก็ พี่แนะนำว่าให้กินเป็นบัวลอยไข่หวานนะ น่าจะอร่อยนะ มีไข่ด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าถามนะคะ
โอ้โห วอนซะแล้ว พูดไม่ดี ตรงหน้าร้านฉันเหรอเนี่ย ฉันขายนะน่ะ พูดน่ะ พูดแบบนั้นน่ะ เฮ้ย รับอะไรดีคะลูกค้า วันนี้มีบัวลอยไข่หวานนะคะ แล้วก็มี